Meta Human Animator สร้าง Avatar ได้เพียงใช้กล้อง iPhone ในงานประชุมเกม Developer Conference นะครับ หรือ จี ดี ซี เนี่ย ค่าย Epic Game นะครับ ได้เปิดตัวโปรแกรมโคลนนิ่งที่ชื่อว่า Meta Human Animator เนอะซึ่งสามารถบันทึกวิดีโอคนจริงๆนะครับ แล้วนำมาทำเป็นแอนิเมชันได้ หากใครนะครับเคยดูเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ Avatar เนี่ยจะเห็นว่านักแสดงนะครับต้องสวมอุปกรณ์ชนิดพิเศษอย่างกล้องและหมวกไว้ที่หัวนะครับและยังต้อง mark จุดต่างๆบนใบหน้านะเพื่อให้เซ็นเซอร์เนี่ยจับความเคลื่อนไหวได้ครับแต่ Meta Human Animator นะครับสามารถบันทึกวิดีโอได้ผ่านกล้อง iPhone เท่านั้น เช่น เราสามารถถ่ายหน้าเรานะครับที่แสดงสีหน้าต่างๆเนี่ยแล้วนำไปเข้าโปรแกรมนะเพื่อสร้างเป็น Avatar ของเราได้ง่ายๆเลย และภายในงานนะครับทีมงานของ Epic เนี่ยก็ไม่ได้โชว์แค่สไลด์ให้ดูอย่างเดียวนะ พวกเขาก็ได้โชว์ว่ามันทำได้จริงๆเนอะโดยให้นักแสดงคนหนึ่งนะครับบันทึกการแสดงสีหน้าของเธอไว้ด้วยกล้อง iPhone จากนั้นเนี่ยก็นำวิดีโอที่ได้นะครับมาประมวลผลในโปรแกรมทำให้ได้ Avatar ของเธอออกมาเป็นแบบ ทรีดี นะครับในเวลาเพียงไม่นาน สิ่งนี้นะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายมากนะ ที่ผมนึกออกก็คือเราสามารถสร้างภาพยนตร์ไซไฟออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยใช้คนจริงๆแสดงเลย ไม่ต้องนั่งวาดตัวละครทีละฉากทีละฉากให้เสียเวลาครับ หรือก็คืออย่างที่ Avatar ทำนั่นแหละ เพียงแต่โปรแกรมนี้เนี่ยมันพึ่งพาฮาร์ดแวร์ง่ายๆที่สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปครับ